สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาซ่อมตู้เชื่อมกันบ้างนะครับ หลังจากซ่อม Inverter มานานมาดูคลิปซ่อมตู้เชื่อมกันบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องมาดูอาการกันนะครับเปิดเครื่องแล้วเครื่องติดปกตินี่พอเชื่อมปุ๊บ ไฟเชื่อมก็จะอ่อนๆนะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็ดับหายไปแบบนี้เลยนะครับ ทดลองเชื่อมกี่ครั้งก็จะเป็นแบบนี้ เปิดใหม่ก็จะติดใหม่มาอีกทีนะครับ แล้วก็พอเชื่อมปุ๊บ มันก็จะหาย หายปั๊บนะครับ อาการเนี้ยนะครับเป็นที่ชุด soft start แน่นอนนะครับ ก็จะมีตัวรีเลย์แล้วก็ตัว NTC PTC พวกนี้นะครับ เดี๋ยวไปตรวจซ่อมกันนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาตรวจซ่อมกันนะครับอย่างที่บอกนะครับ อาการประมาณนี้เดาว่าน่าจะเป็นที่ชุด soft start มีปัญหานะครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีปัญหา เราก็ต้องเข้าใจหลักการทำงานของระบบ soft start ซะก่อนนะครับ อย่างที่เขียนในวงจรตรงนี้นะครับ ระบบ soft start ก็จะทำงานง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บตรงนี้นะครับ ไฟก็จะเข้ามานะครับ หน้า contact ตรงนี้จะเป็นรีเลย์นะครับเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นรีเลย์นะครับในข้างต้นรีเลย์จะยังไม่ทำงานหน้า contact มันจะเปิดอยู่นะครับ มันจะยังไม่ต่อวงจร ไฟที่เข้ามาจุดนี้มันจะผ่านPTC หรือว่า NTC ซะก่อนนะครับผ่านข้ามหน้า contact relay มาเพื่อเข้าระบบนะครับ ผ่าน bridge diode rectify ด้วย capa อีกทีหนึ่งเข้าภาคจ่ายไฟนะครับ ไฟที่ผ่านมาช่วงนี้มันจะมาได้แบบกระแสอ่อนๆนะครับ มาแบบกระแสอ่อนๆ แรงดันอ่อนๆนะครับ หลังจากที่ capa จุแรงดันได้ถึงระดับหนึ่งนะครับ เมื่อแรงดันถึงเกณฑ์ที่ภาคจ่ายไฟทำงานได้ พอภาคจ่ายไฟทำงานปุ๊บนะครับ ไฟ 24 โวลต์ก็จะส่งออกมาจากภาคจ่ายไฟ ย้อนกลับเข้ามาเลี้ยงคอยรีเลย์นะครับ จากนั้นเมื่อรีเลย์มีไฟเลี้ยงนะครับ หน้า contact จะปิดลงนะครับ หน้า contact จะเข้าสู่สภาวะ close หรือว่าหน้า contact NC นะครับ มันก็จะต่อวงจรนี่ นะครับ วงจร soft start จะทำงานแบบนี้นะครับ ผ่าน PTC มาซะก่อนภาคจ่ายไฟทำงานได้ ก็สั่งให้รีเลย์ต่อวงจรนะครับ หลังจากที่รีเลย์ต่อวงจรแล้ว ระบบก็ทำงาน สมบูรณ์นะครับ ไฟก็ตรงผ่านรีเลย์เข้ามานะครับ NTC หรือ PTC ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้งาน ก็ หมดสภาวะการทำงานไปนะครับ วงจรที่สมบูรณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ในกรณีเมื่อกี้ที่เราทดสอบดูนะครับ อาการแบบนี้เหมือนว่าไฟเข้ามานะครับผ่าน PTC เข้ามาผ่าน bridge diode rectify เป็น ไฟสูงได้นะครับ 380-400 โวลต์เข้าภาคจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟทำงานได้นะครับภาคจ่ายไฟส่งไฟเข้ามาเลี้ยงรีเลย์ได้จะได้ยินเสียงแก๊กเหมือนเสียงรีเลย์ทำงานนะครับแล้วก็มีหน้าจอติดหน้าจอ display ติดนะครับทำให้เราเห็นว่าเหมือนจะทำงานปกตินะครับแต่นะครับพอเราเชื่อมปุ๊บมีการดึงกระแสนะครับไฟ capa ตรงนี้นะครับ ออกจาก rectifier มันจะมี capa อยู่นะครับไฟที่ประจุไว้ capa มันทำให้เราเห็นจอแสดงผลเหมือนจะทำงานปกติมีไฟออกหน้าตู้พอเราเริ่มทำการเชื่อมมีการดึงกระแสนะครับไฟหายทันทีเนื่องจากว่า ไอ้ขดรีเลย์ทำงานก็จริงแต่หน้า contact ตรงนี้นะครับแทนที่มันจะ close แต่เหมือนหน้า contact จะมีปัญหามันไม่ close หรือว่ามันไม่ปิดมันไม่ต่อวงจรไฟที่เราเห็นมันจึงเป็นไฟที่ผ่านมาจาก PTC ก็อย่างที่บอกนะครับไฟที่ผ่านมาจาก PTC ตรงนี้มันจะเป็นไฟกระแสอ่อนๆพอเราเชื่อมไฟมันก็เลยหายนั่นเองนะครับสรุปอาการนี้เดาว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าจะใช่ไหมเดาว่าเป็นที่รีเลย์เสียนั่นเองนะครับคอยรีเลย์ทำงานแต่หน้า contact น่าจะมีปัญหานะครับไฟที่เราเชื่อมมันก็เลยหายตอนทำการเชื่อมนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเราจะตรวจสอบยังไงว่าขด หน้า contact รีเลย์เสียนะครับวิธีที่ผมจะตรวจสอบก็คือเปิดเครื่องให้ทำงานนะครับแล้วก็วัดค่าแรงดันนะครับ ค่าแรงดันตกคร่อมของNTC หรือ PTC ตรงนี้นะครับ วัดตรงนี้เลยนะครับว่ามันจะมีแรงดันตกคร่อมไหมโดยสภาวะการทำงานปกติมันจะมีแรงดันอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีแรงดันอยู่ตรงนี้ข้างต้นมันจะมีค่าแรงดันมาระดับหนึ่งเมื่อรีเลย์ทำงานปุ๊บทำการบายพาสทำการต่อหน้า contact นะครับมันก็เหมือนการบายพาส PTC ตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อบายพาสแรงดันตรงนี้มันจะต้องกลายเป็น0โวลต์นะครับก็ตอนแรกมันมีแรงดันพอรีเลย์ทำงานตรงนี้มันก็เหมือนต่อถึงกันเลยเพราะฉะนั้นแรงดันตรงนี้มันจะต้องไม่มีนะครับแรงดันที่ตกคร่อม PTC จะต้องหายกลายเป็น0โวลต์0โวลต์แบบสนิทเลยนะครับถ้ามีแรงดันแสดงว่ารีเลย์เสียแน่นอนนะครับนะครับทีนี้หลังจากที่ดูไดแกรมกันแล้วเราจะมาวัด จริงกันแล้วนะครับจุดที่เราจะวัดแรงดันตกคร่อม PTC ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ขา2ขาจะเป็นขาของ PTC เขียวๆตรงนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นรีเลย์ Soft Start นะครับอย่างที่ว่าเดี๋ยวลองมาดูแรงดันตกคร่อมว่ามันจะมีแรงดันเท่าไหร่นะครับ ให้ผู้ช่วยวัดวัดเลย นี่ขาบนขาล่างโอเคเดี๋ยวมาดูแรงดันตรงนี้เมื่อเปิดเครื่องนะครับปุ๊บ นี่ เห็นไหม มันมีแรงดันประมาณ 7-8 โวลต์นะครับ ที่จริงมันจะต้องไม่มีแรงดันเลยถึงจะถูกต้องนะครับตามวงจรนะทีนี้เราลองจำลองสถานการณ์การมีโหลดนะครับผมจะใช้ dummy load นะเหมือนสภาวะการเชื่อมจริงนะครับมาดูแรงดัน PTC นะครับว่ามันมีเท่าไหร่ ตอนนี้มี 7 นะครับเมื่อมีโหลดปุ๊บเห็นไหม แรงดันขึ้นเป็น30กว่าโวลต์นะครับ ซึ่งที่จริงมันจะต้องไม่มีแรงดัน PTC ตรงนี้นะครับโอเค ไปทำงานได้ผู้ช่วย ขอบใจมากทีนี้นะครับเห็นไหมเมื่อมีแรงดันตกคร่อม PTC นะครับทั้งที่มีเสียงรีเลย์ทำงานนั่นก็แสดงว่าชัดเจนนะครับหน้า contact มีปัญหาแน่นอนแบบนี้เดี๋ยวเราลองถอด รีเลย์ออกมาเช็คกันดูนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่ถอดรีเลย์ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ผู้ช่วยเราเช็ครีเลย์ดูว่าเสียจริงไหมนะครับอันนี้คือรีเลย์ตัวใหม่อันนี้คือตัวดีอันนี้คือตัวที่ถอดออกมานะครับ วิธีเช็ครีเลย์นะครับเราจะใช้ไฟเลี้ยงคอยแล้วก็ตั้งมิเตอร์ย่านที่มีเสียงปิ๊ดๆนะครับแล้วก็เช็คหน้า contact ดู นะครับเมื่อมีไฟเลี้ยงคอยหน้า contact จะต้องต่อกันเอาเลย เอาใหม่นี่เห็นไหม มีเสียงรีเลย์ทำงานแต่หน้า contact ไม่ทำงานเอาดิ นี่เห็นไหม มันจะต้องต่อกันแต่มันเหมือนอาการว่าต่อบ้างไม่ต่อบ้างต่อไม่สนิทนะครับทีนี้ลองเช็คตัวดี เห็นไหม เมื่อหน้า contact ทำงานมันจะต้องมีเสียงร้องปี๊ดยาวนะ ขั้ว สัมผัสกันดีบออันนี้เห็นไหม นี่ เห็นไหมเมื่อคอยรีเลย์ทำงานมันจะต้องเป็น0โอห์มแบบนี้นะครับอันนี้คือรีเลย์ตัวที่ดีอันนี้คือเสียแน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เปลี่ยน PTC เปลี่ยนรีเลย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาวัดแรงดัน PTC จุดเดิม ว่ามันจะเป็น0โวลต์อย่างที่บอกไหมนะครับเอาเลยผู้ช่วย วัดเลย นะครับ วัดสภาวะตอนนี้ยังไม่มีโหลดหน้าตู้นะวัดดูแรงดัน PTC เปิดเครื่องปุ๊บ ในข้างต้นแรงดันจะมีขึ้นมาก่อนจากนั้นจะหายกลายเป็น0เห็นไหม นะครับเมื่อรีเลย์ทำการบายพาสแรงดันจะตกหายกลายเป็น0โวลต์ทันทีนี่เห็นไหมวัดอยู่นะนี่เป็น0โวลต์ ทีนี้เอาโหลดใส่ดิ ฟึบเฮ้ยตกใจ <laughs> วัดแรงดัน PTC นี่มันจะต้องเป็น0โวลต์นี่เห็นไหม นี่0นี่0เลยนะครับไอ้3ตัวท้ายอย่าไปนับมันนะครับมันค่า error ขึ้นมานี่เห็นไหม จะมีโหลดหรือไม่มีโหลดแรงดัน PTC ตรงนี้มันก็ต้องเป็น0นะครับแรงดันตกคร่อมนะโอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ก็ทำการทดสอบเชื่อมจริงได้เลยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งแรงดันตกคร่อม PTC ตรงนี้นะครับต้องรู้ด้วยว่ามันทำงานก่อนไดโอดหรือหลังไดโอดนะครับ ชุด soft start นะโดยส่วนมากถ้า ช่างที่ว่าใช้ ต่อผ่านไฟผ่านในการทดสอบแรงดันตกคร่อมมันอาจจะเป็น AC ให้ตั้งย่านวัดเป็น AC นะครับในที่นี้ผมใช้ power supply DC ในการทดสอบผมก็เลยวัดแรงดันตกคร่อม PTC ตรงนี้เป็น DC นะครับอันนี้ก็ให้ดูวงจรให้เป็นด้วยนะโอเคเดี๋ยวไปทดสอบเชื่อมกันดูนะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาทดสอบเชื่อมกันดูนะครับอันนี้ยังไม่ลองก่อนเลยนะครับลองพร้อมกันเลยนะครับอะไรจะเกิดขึ้น เดี๋ยวได้รู้พร้อมกันนะครับปรับกระแสไว้สัก100 แอมป์นิดๆแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะให้ดูเครื่องด้วยนะ โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับควันเยอะ แก้วเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันใช้งานได้นะครับเดี๋ยวประกอบ ส่งลูกค้านะครับก่อนส่งก็จะเทสเชื่อมจริงอีกทีหนึ่ง 2-3 ทูบก็ว่ากันไปนะครับสรุปก็คือรีเลย์เสียนะครับก็ที่จริงนะครับก็รู้อาการประมาณนี้จับเปลี่ยนรีเลย์เลยก็ได้นะครับง่ายดีนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้วิธีแนวทางตรวจเช็คเลยวิเคราะห์อาการไม่ได้จับเปลี่ยนอย่างเดียวเนี่ยมันบางทีอาจจะเปลี่ยนถูกจุดก็ดีไปแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ถูกจุดก็อาจจะเสียเวลาก็เลยมาแนะแนวทางตรวจเช็คกันด้วยว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับคลิปซ่อมตู้เชื่อม ตู้นี้นะครับก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ